แบบนี้นะคะคงต้องบอกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวได้ใช่ไหมคะเนี่ยว่าร้ายลิซ่าค่ะแล้วก็พูดเหยียดเธอนะคะไม่ถึงวันค่ะงานก็เข้าไปเลยสิคะเห็นว่านะคะมีแอนตี้สาวรายหนึ่งค่ะมีการโพสต์คลิปลง TikTok คือพูดไม่ดีใส่ลิซ่าค่ะก็กรรมค่ะก็ติดจรวดอย่างไวนะคะเพราะว่าดันใส่ชุดยูนิฟอร์มของบริษัทตัวเองเอาไว้อยู่ค่ะแต่ว่าคงจะลืมตัวไปละมั้งบลิงค่ะก็เลยจัดให้นะคะมีการแท็กหาบริษัทของเธอค่ะอวดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเธอนะคะให้กับทางบริษัทได้รับทราบไปเลยสิคะซึ่งล่าสุดนะคะทางบริษัทก็รับทราบแล้วนะคะและก็จะมีการเรียกเธอค่ะไปสอบนะคะด้านพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะที่มีคนร้องเรียนมานะคะและดูเหมือนว่าช่อง TikTok ของเธอคนนี้ค่ะก็จะปลิวนะคะไปแล้วอีกด้วยค่ะเรียกว่ากรรมนั้นทำงานได้ไวจริงๆนะคะพูดอะไรไม่คิดค่ะก็โดนเรียกสอบพฤติกรรมไปเลยสิคะผ่านข่าวแอนตี้นะคะไปก่อนเลยแล้วกันค่ะไปฟังข่าวนะคะน่ารักน่ารักค่ะของคนในวงการบันเทิงเดียวกันดีกว่าค่ะนั่นก็คือนะคะคุณบีบีค่ะที่เป็นนักร้องนะคะสัญชาติเกาหลีค่ะที่เคยร้องเพลง The Weeknd ในงานโคเชล่านะคะก็ตอนนั้นเธอไปในนามของ XXX Rising นะคะคราวเดียวกันกับที่มิลลิเนาะไปแรปเพลงไทยนะคะแล้วก็มีการกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ให้ชาวโลกได้รับรู้กันนะคะเธอค่ะก็มีการไลฟ์สดนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันกับแฟนคลับของเธอค่ะโดยนะคะมีคนค่ะถามเธอว่านะคะใครกันนะคือคนในอุดมคติของบีบีนะคะซึ่งเธอค่ะก็ตอบว่าลิซ่านั่นเองนะคะเธอบอกว่าชอบรูปร่างของลิซ่ามากๆเลยค่ะลิซ่านั้นสูงมากแล้วก็น่ารักค่ะแถมยังเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันอีกต่างหากนะคะแล้วก็ทั้งร้องทั้งเต้นก็เก่งนะคะแหมเธอก็ชื่นชมเนาะผ่านสื่อกันไปเลยค่ะใครๆก็รักลิซ่านะเรียกว่าเป็นไอดอลของไอดอลอีกทีเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมไอก็เห็นมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของเธอออกมานะก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า